ร่วมไว้ซื่อๆแต่ว่าลำดับต่อไปก็เป็นการประกวด
ประเภทเยาวชน
เยาวชนเลยเนาะหล่ากำแพงเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นท่านแรกคือไผ่ครับน้องพัชรา
ค่ะ แมนค่ะ ท่านแรกคือนายชาญคริตวงงอค่ะ
ครับ
นายชาญคริตวงงอ
ถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมไปละเนาะ
เชิญด้านหน้าเด้อครับน้องนงของเฮา
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
ถึงหมอลำและหมอแค้นนั่นแหละนะครับเป็นไผมาจากใสเพื่อนสีแนะนำตัวให้พี่น้องได้หูจักและก็ขอกำลังใจขอคะแนนโหวตจากหน้าเวทีเองนะครับ
ตั้งแต่รูปร่างหางคิงเนี่ยก็ส่งสิตัดสินยากอยู่เด้
สวัสดีครับ เอาละครับโอกาสนี้มอบไม่เลยเวทีตรงนี้ให้สำหรับน้องชาคริต
ค่ะ
ชาคิดหยังก่อนว่าเบิ่งก็ดู
ชาคริตวงงอค่ะ
พี่
ค่ะ
ชาคิดวงงอเชิญครับ
เชิญค่ะ
โอละนอ เอาละกุโกสันโทโกนะคามโนกัสสโปโคตโม สีเอ้ยสีสีอริยเมตไตโยจังว่าคุณเอ้ยคุณคุณบิดอนมารดาคุณครูบาอาจารย์ ทางขุดสินคุณทานจงมาปกมาบังจงมากัง มาเลื่อม ในคืน นี้ โอละนอ หาคุณเอ๋ย สาธุเด้อข้าขอนบนอบนิ้วหัตถบาทบางเสียนเลียนละพนมมือนบนอบพระคุณโคไหวขอตะไบโคไว้เหนือเสียงเก้ากระหม่อมเด้อคุณแม่พนมมือนอบนอบไปเหนือคิ้วละหลังเสียนเวลาผมละเสือนดอกพระโอษฐ์เผยเสียงพร้อมเด้อแม่พร้อมสำเนียงเศร้าเด้อและเปิดละฟังทางกายขยายก่อนไปตามเรื่องเลียงก่อนให้ได้ของเด้อคุณแม่แปลอันใดอย่าได้ของสมองเชื่อมเฉียบแหลมสาธุเด้อคุณพ่อคู่ขอให้มาสองแอมสถิตแนบในตัวอย่านั่นละอย่าได้มัวเมาลงให้ลงลำน้ำปองแม่สิติดหรือของบักเขาร้องเขาใส่สาธุเด้อคุณนี่พระไตรขอให้มาซอยกังบังไว้อย่าได้ทองคุณพระพุทธขอให้มาซอยปอง ซอยปองผู้นำละซองตองตาดพระสงฆ์มาหลัดซอยบังยังเก่า ยังเก่าคุณพระบิดาเงาให้มาบังพร้อมพำเด้อคุณแม่ให้มาจำจองถึงไปดึงเข่าใส่ทางยานั้นละยาได้ลาขาดข้ามไปลบหลีกแว่หนีสาธุเด้อทรณีอีสุนละผู้รุ่นลองตนให้มาดวนบันดาลเข้าไปในตัวกลัวกระหม่อมเด้อคุณแม่คอยระวังและแวดล้อมตัวข้าผู้สุยามนึกอันใดให้ไหลมาจางน้ำนึกอันใดให้ไหลมาจางน้ำยามแม่กระแสไหลคนในพระไตรทั้งสามให้มาตั้งตัวค่ะมารักษากระผมไว้เวลาลำจะได้ปล่อยเด้อคุณแม่บ้าเสียอ้อยออกบอกลำเกี่ยวเดี๋ยวประชันสาธุเด้อคุณเนี่ยพระอาจารย์นั้นผู้เคยสั่งสอนมาสู้ระวิชาผมไปให้เลือนไหลไว้ด้วยย่อมือถวยเหนือเก้าบังคมเก้ากระหม่อมผู้ขาคมละเดิกละพนมเกตเกษาสาธุเด้อคุณบิดาให้มาสักซอยตั้งทางเบาให้ผ้าเดาแม่นผ้าโดนยะบนตายขายโงองค์พุทโธเลิศลำให้นำปองซอยปองเดิกจากน้อยให้เสียงคือจังของกองสนั่นนั่นหูให้นั่นละให้มาดูมาฟังดังประดมสมดองเด้อ ให้เสียงห้องเสียงห้าวยาวไปจะได้ลายเสียงห้าวยาวไปจะได้ลายอธิบายพูดได้จะมีให้ขาดคำอีกนั่นละอีกก็บ่เลิศลำองค์เอกอรหันต์แล้วให้นี้ให้เนวดันมาไข่ปองสีลำวันนี้ธรณีนางน้อยอีสุนพญานา นางน้อยอีสุนพญานาขอให้มาซอยคำนำขายาสุไรอีกกับเทพทอนไทยผู้เนาอยู่เทิงสวรรค์เวสสุวรรณหรือโคดมาอยู่เทียมสองข้างเวระวังแขนฟอนหน่วยหน่วยก็ให้อ่อน แขนฟอนหน่วยหน่วยก็ให้อ่อนย่อพระก่อนยกขึ้นไปฝนจองสองเหลี่ยวโฮ เอาขืนวางหันแม่นวายอ้อย่อคู่เพื่อระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เพิ่นว่าศิษย์ผู้ใดลบศาสตร์ประมาทคู่เพิ่นว่าศิษย์ผู้นั้นสิดีสิดังไปบ่ได้ฉะนั้นแล้วคำว่าคู่ว่านี้แหม คำว่าคู่คู่นี้แปลว่านักหรือแน่นแปลว่านักหรือแน่นบ่ค่อนแค้นตั้งเทียง คุณธรรมบ่ลำเอียงสอนลูกศิษย์ให้คิดใดใจคู่ควงสำทะเล ลูกศิษย์อีบอกเก้คู่ก็คอยพ้อยดีใจศิษย์บ่ไปตามของกะลำมองนอสอนสีสอนลูกศิษย์มาหลายปีจนเกษียณจนว่าเฒ่าคุณครูเฮาบ่เคยจม เป็นต้นแบบของสังคมบ่แม่นหวังแต่ค่าจ้างสตางค์แบ่งใส่กระเป๋าตื่นแต่ดึกลุกแต่เศร้าไปมองเก่าคือโรงเรียนจับชอกเขียนกระดานดำเพ้นเดิมเติมความรู้บอกสิดูกระดานหน่อยบอกสิดูกระดานหน่อยให้ค่อยฟังตั้งใจให้ใส่ฮอดปีการศึกษาใหม่ทั้งนักเรียน ได้เลื่อนสั้น โอ้ยคู่นั้น บ่เลื่อนนำโอ้ย น้อ โอ้ย โอ้ยละนาม เอาบัดนี้นับแต่พระบาทเจ้าของราชสมบัติพระได้ตัดว่าจาต่อประชาเอาไว้ข้าจากของแผ่นดินให้โดยทำน้ำชาติประชาราชสยามใหญ่หน่อยพ้อยได้อยู่เย็นสมเด็จพ่อนี่ก็บ่ได้เว้นเสด็จทั่วเมืองไทยในขอบขันธสีมาออกตกเหนือใต้ไกลหรือไกลเสด็จทั่วพอเมืองน้อยใหญ่ปวงประชาเจ้าไทยได้ปิติป่าเปิ่มกระดึมเศร้าสวงใจพระละกระทรงทราบได้ในเรื่องปัญหาการทำนาการทำสวนสวนประชาชาวบ้านจนรับประทานทางน้ำของเดินเขินขาดทำละมาจาทรงให้ฝนย้อยคอยแห้งถึงพองถ่วมถึงพองแรงฟ้าแต่งบ่พอดีทรงดำหลีหาทางว่าสินำมาแก่พระองค์แลเห็นหม่องคู่ของแม่น้ำผ่านทรงสั่งชนรับประทานกักเก็บน้ำไว้ใส่ละยามแรงแต่งของเห็ดขั้นดินยกล่องถึงให้หน้าสวนส่วนหน้าปีส่วนหน้าปังกระทั่งจนฝนแรงสนุกเป็นสนุกสร้างทางงานการเกษตรทุกเขตแขวงแต่งให้เฮาได้เพิ่งพาพลังงานไฟฟ้ามีทั่วเมืองไทยหนทางไปทางมาสะดวกดีมีไว้พอหลวงไทยพาสั่งวางแนวแล้วทั่วองค์พระบาทสมเด็จละพระเจ้าอยู่หัวผู้มีพ้นล้นเก่านี่เฮาได้อยู่ดี ขอกราบเรียนทุกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพผมขอวันทานบกราบเรียนพระคุณท่านกับทั้งกรรมการพร้อมผู้จัดงานยิ่งใหญ่ประเพณีสืบไว้จัดขึ้นทุกปีท่านประธานผู้ริเริ่มครั้งนี้ผมขอกราบคารวะประชาชนคนฟังโปรดอโหสีบางบางที่ลำบ่เป็นเก้าสาวก่อนบ่เต็มทีขั้นแม่นไก่พ่วมกำลังสิหัดตีขั้นแม่นไก่พ่วมกำลังสิหัดตีจากสีนี้สิสู่ยันตนห่างแล่นนี้ เอาบัดนี้ขึ้นห้านแรกแหกมันพอกันไหมเนาะพี่น้องเนาะเอา10 นิ้วของผู้ขาหมอลำต้นกาสารคามบ้านอยู่นอนอยู่บ้านโนนมีหมู่ที่2ตำบลบัวคออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามมาเมื่อนี้ก็บ่รับรองห้องโตว่าสีดีสีดังดอกขี้แม่เป็นจังใดก็ค่อยฟังไปเอาทางหน้าเนาะแม่เนาะเอาบัดนี้หันมาเว้าทางเป็นเกียรติทางคณะงานจักหน่อยบัดนี้10 นิ้วของผู้ข้าก็สิได้ว่าสวัสดีพี่น้องป้าญาหาลุงตาผู้ที่มาหาฟังลำต่ำสูงลุงป้าโชคดีเนาะจังได้มาเห็นหน้าบุญปราสาตาก็สิได้มาห่วมไปเด้อคนเลยบุญนั้นละบุญถ่วมหัวจังพอมาเห็นหน้าพบกันข้าหน้ายาทุกสันคงอยู่สบายสุขเป็นจังไดศรัทธาบ่มีโลคาทุกของสบายดีท่วนทำสนทำหัวหัวปีดีบ่พวกพ่อแม่พี่น้องสบายบ่พ่อลุงฝูงพ่อหังพ่อไม่มีเมียไม่หรือยังครับปานใดให้เด้ปานใดให้นอละสิลับคู่ของมาสอนกินร้อนนางไม่เอ้ยผัวได้ถิ่มปล่อยยังละคอยเลี้ยงลูกน้อยสบายนั่นอยู่ดีในที่นี้ละมีโคหรือยังนั่งเป็นแถวทั้งยืนใส่กระโปรงถุงเท่าว่าจังใดทั้งเจ้าสบายดีโคสุยางปานใดให้เด้ปานใดให้นอสิแต่งงานรับสู้กินเลี้ยงหมูฝูงหรือละสิมัวแต่ยุ่งกุมโศกหัวอกบ่ท่านตกลงใจแก้ไขหยุดไว้ค่อยฟังไปทางหน้าหาแฟนเมคาหรือสิจังสันบ่ให้ร้องเว้าว่าดูเอกกับท่านโพโลมีเกียรติศักดินาท่านอาจารย์ละคุณคู่หมู่คนนายผ่องกำลังหอมหัวตั้งทำงานมั่นแก่นเงินเดือนพ่วมเลื่อนขึ้นทวีขึ้นเดินหลังเอกกับฝูงพวกเพื่อนเป็นโสดทั้งหลายยังละสบายดีครับสภาพชนดีล้นดีกับฝูงคนเท่าชรากันเท่าแก่เป็นจังไดคุณแม่การเลี้ยงไหมเลี้ยงมอนไปนอนเตอว่าจังใดเด็กน้อยนั่นคือผู้ใหญ่อนาคตอดสาเด้ออดสาเลียนเอบี เอบีละโมโออยู่ได้นมสมัยเศร้าเสือหมายเดียยังคอยอยู่อีกแล้วก็ท่านคุณหนูมัธยมสีหาวหนูจ้าก็สบายนางนั่นเด้อแล้วก็เป็นสายลายสายลายหัสวิตตาวานเลียนหางานแม่นหาเงินจังคอยเดินหาสู้อีกกับคนหนูเข้าอนุบันแกนอ่านหนูเข้าอนุบันแกนอ่านอนุบันพร้อมจำไว้คุณสุคนจำผมไว้แล้วผมสื่อชานขีดจำผมไว้แล้วผมสื่อชานขีดอย่าลืมผมเด้อครับต่อไปทางหน้าหาจะมายามเยี่ยมยามเยี่ยมบ่ละบือผักแหวขั้นเป็นฟ้าแหล่ขั้นเป็นฟ้าแหล่ให้ไปแน่แวผม ฟังเด้อน้องฟังเด้อน้องผู้ดองนินนินรอฟังเด้อน้องผู้ดองนินนินรอสั่งมางามกระดอกผู้ใดนั่นรอลงคิวขาดโคงไว้คือดังคนเขียนพี่ใจเวียนมาเห็นสะเม็นในใจเต้นไผสิเป็นแฟนน้องแฟนน้องหนอนางจังสีของสวยห้อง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 มาโพดแทละน้องไผ่พอกันเหมือนโบนอกอุ่นไข่กับสำลี อกอุ่นไข่กับสำลีแฟนซีก็สวยให้งามย่อนตาแฟนซีก็สวยให้งามย้อนตาโอ้สวยจริงนะเมื่อเวลายามลงผิวผ่องเหมือนเพชรชลา ผิวผ่องไอเหมือนเพชรชลาใบหน้าเหมือนป่าพัดซ้อนใบหน้าเหมือนป่าพัดซ้อนแอกท่าแสนงอนแอกท่าแสนงอนเหมือนโซฟาสถาพรพี่ร้อนมาพออยากดึงหนาวใส่ร้อนมาพออยากดึงหนาวใส่ไผ่ไผ่กับว่าพอน้อน้องต้องคนเกือบสีลมไปลมมาเป็นผีเกือบสีลมไปลมมาเป็นผีเห็นสติคนงามบาลามตาเขาแจ้งไผ่ได้แง่งคิงน้องตายน้ำบ่โหเมื่อสวยจังสีเสียให้ว่าจังใดสวยจังสีเสียให้ว่าจังใดโทษโทษละครับโทษโทษละครับมาสวยแทละคุณมาสวยแทละน้องมาโพดแทละสู้แฟนเจ้านี่แม่นไผ่หากได้นี่กับพี่หมอลำหากได้นี่กับพี่หมอลำเวียกงานการได้ไม่ให้ทำจะกอดกันอย่างคำเป็นหมอลำเหมือนกัน นอนฝันละถึงกันตอนดึก นอนฝันละถึงกันตอนดึกหัวใจเต้นตึกหัวใจเต้นตึกแล้วคอยดึกคอยเดินพันพันกันเขาคืองูเกี่ยวไก่พันกันเขาไอ้คืองูเกี่ยวไก่เอาประสานใส่ไตเอามือส่วนไหลนางหลักพี่บางเด้อแม่บอมอมาลาหลักพี่บางเด้อแม่บอมอมาลาอภิญญาในหนังรัตนาพอหน่อยบ่หวังคอยสาซ้ำไก่กันพันสัวสาธาพรแก่ใจนั่นอยู่สูงนั่นบ่ปานหลายหมื่นบ้านยังเสียทอเทียมคิงแสนพันยิ่งกับบ่คือนางนี้โอปี้เสียด้วยผมมวยสวยเด่นปีเสียด้วยโอ้ยผมมวยสวยเด่นพ่ออยากจับไล่เน้นเอาขาขึ้นไกลเธอเอินลักเบิ้นละถึงไหมแม่คุณลักเบิ้นละถึงไหมแม่คุณจงมุนนี่ผิวกายเอ็นเอียงจงมุนนี่ผิวกายเอ็นเอียงแม่สายตามองเมียงยิ้มเถิดแม่คุณ อบอุ่นเหมือนดั่งสำลี อบอุ่นละเหมือนดั่งสำลีใครน้อจะได้มือเฮือนหิวกงไอ้คายกับวงเดือนหิวกงไอ้คายกับวงเดือนหาใครจะเหมือนเอาชมเจ้านอนาง สวยปางสวยพิงยิ่งยวนสวยปางสวยพิงยิ่งยวนหน้านวลไอ้คายกับสำลีโอ้เขาหอมสักทีเขาจับสักทีเขาจูบสักทีจะได้ไหมแก้มเธอเขาจูบสักทีจะได้ไหมแก้มเธอ อย่ามาซีกะอย่าทำเป็นเซออย่ามาซีกะอย่าทำเป็นเซอยืนเกอยืนเกออยู่ทำไมอภัสราสาวไทยนางงามจักรวาลกอดหน่อยจะได้ไหมน้องคานกอดหน่อยจะได้ไหมน้องคานโอ้หญิงใดแม่ป่านโอ้หญิงใดแม่ป่านสวยสถานงามตาเสียงคันว่าวลำปั่นเสียงใหม่เสียงคันว่าวลำปั่นเสียงใหม่ไผ่ไผ่กับว่าพ่อน้องต้องคน สารคนสารคนหลายลำสารคนสารคนหลายลำ งามคำในมะลำแบบใหม่ แบบใหม่เขาลำไทยเป็นลาวโอ้เขาเรียกว่าชาวแหลมทองไทยแลนด์อย่ามาซีก็เทียบเทียมเสียงแคนอย่ามาซีก็เทียบเทียมเสียงแคนโอ้หนุ่มสาวไทยแลนด์ขอเป็นแฟนของคุณหมุนทำท่าวลำไทยสอนหงหมุนทำท่าวลำใส่ถอนหงลำเดือเข่าสู่มุ่งเอาของทุ่งใส่กันก็กันแน่นๆโดยแง้นคนเบิ่งดาว หมอลำมาพอกันไหมพี่น้องฟ้อนกับบ่ถือกัน เอาหันนี้เราผู้จักแล้วจันจักแล้วจันว่าเจ้านำทางแค้นสุดละสะแน่นจันหมอเป่าไปให้เลยเจ้าไปเสาแค้นเข่าซับลำบาทีเสาแค้นเข่าและซับลำบาทีเป่านั้นแล้วละให้มีที่ถมว่าลงตมขึ้นเขินบาดใดให้ลำเยินเยินเดินในถูกจังหวะนับมาหาลูกกลางว่าปล่อยว่างลงโปว่าโดมีลาซอนลงซอนละซอนโอยับมาหาลูกโปว่าโดรามีซอนขั้นละก็ไหนมีเพลงให้หมอแค้นเป่าสีซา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 ยาป่าไก่ไว้โพดกระโดดลงเดินลงเดินละแม่นโลกก่อยละถอยนิ้วนับพันละกระเป๋าสั่นสั่นเป่าสั่นสั่นกระเล่นแต่เล่นแต่เล่น เป้าสั่นสั่นกะเล่นแต่เล่นแต่ตาเฮานั้นละกะแลเล่งหลัดแลเล่งหลัดนับน้ำจำจอเช่นเดินน้องนางละขยับขาตั้งทาลุกเถิดนาละแก้วจ้าลำไทยลุกเถิดนาลุกเถิดนาละแก้วจ้าลำไทยละมีหนุ่มสามไม่นิโปได้ลำฟีลำให้ดีละมีกี่ลีจาให้งามตาละผู้ดูหูฟังยังว่ามีใจเพิ่นต่อเดินว่าลงเตยละไปเลยเลยเข่าเลยเลยเข่าที่ใดเฮาพาดทินเลยเลยเข่าที่ใดเฮาพาดทินคันละเป็นมีเมื่อสิ่งขนาไม่มินลำละก็หมอแค้นนั้นหมอแค้นนั้นก็ลองยิ้ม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 อีกทำละทำทาตาบาน หมอแค้นก็ยิ้มบ่ได้ดอกอีแม่ปากข้าเต่าอยู่ เอาปากข้าเต่าก็งิกเขี้ยวเอาก็ได้ งิกใส่ฟังซ้ายแล้วก็งิกใส่ฟังขวาเขาจังว่าเอาเปรียบกันตัว หมอแค้นนั่นก็ลองยิ้มอีกสามละทำทาตาหวานมีนั่นเด้อละมีการเว้ยเว้าทรงเสียงกายังมีเมื่อเสียงขนานำข้านำมีเมื่อเสียงขนานำข้านำกันไม่คำแล้วห้องนี้มองไม่เบิ่งไพ่มีโมไม่ละเมิดเมียดเมยมอฟังเสียงอ๋อเอเสียงอยู่ไพ่แขมไม่ฟังเสียงนางนี้ให้หาผัวเอ้ยเจ้าวอนละวอนวอนวอนละวอนวอนละวอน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 ละวอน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 ละวอนวอนชายนี้วอนละอยู่ถึงงาไม่อยู่ตายให้อยู่คิดเห็นนั่นลันนานวลนะนานวลในเอ้ยเสียเลยไปนาเลยไปนาที่พาสันลอยอันเสียงจากจันห้องไอ้แมงม่วงส่งเสียงมานานวลแขนส่วนไว้ก่อนเท่านั้น โอ้ยละน้อง ละบุญเอ้ยบุญน้ำอยู่สู้ไป ให้ถึงที หากไผทำความดี บุญกุศลสิทรงอยู่ โอ้ยสู้ขึ้น ให้หงเฮืองโอ้ยเรื่องเหลื่อม ว่าดังทองใส่ห้องห้องโอ้ย นอ โอ้ยโอ้ยละนาม เป็นจังไดล่ะพี่น้องฝ่าทองคนดีเขานามีพอกินท่านอ่านขายเอาเงินใส่คือสิไข่อยู่ที่ป้าชีวิตของชาวนาอาศัยฝ่าเป็นผู้ทรงฝ่าบ่ลนฝนบ่ลงพวกชาวนาได้นั่งให้ในนาเจ้าเขาเน่าตายเพิ่นว่าสำรวจแล้วแปดส่วนนั้นเสียสองพวกชาวนาคือสิมีเงินทองซื่นใจ ในปีนี้แม่นบ่พ่อใส่นี่ก็ยังใครได้ตัดดอกได้ตัดต้นแต่ละหน่อยค่อยมือสิไทยนาผู้มาไขมาค่าก็คิดว่าสิพ่อใครมีกำไรพอสมควรส่วนทุนนอหมุนปังคอยระวังเรื่องการค้าอย่าเกินโตโสใหญ่เมื่อทอดทุนหอดกำไรเก่าต่อไปก็ ทวีเพิ่มแม่นเติมมาผู้มาไขมาค่าก็คิดว่าอย่าลืมว่าพากันคิดเศรษฐกิจพ่อเพียงเรื่องสิทำให้จำไว้พอหลวงไทยทรงสีวางแผนดีบ่โลภมากฝากกันเพียงย่อย่อพอให้ละหินตองปีใหม่แล้วเด้อพี่น้องสิได้ทรงสอข้อสอขอเอาพรคุณพระรัตนังไตแก้วแนวใดดีเขาเคยไหว้บูชาคุณน้อยใหญ่ มีอุทกภัยอัคคีภัย วาตภัยโจรละภัยสัพพภัยใหญ่น้อยคอยให้ละเสื่อมหายอีกกับอายุใดตั้งอยู่ยืนยาววันละเขาผิวพ่อนให้พองใสนอตามลางอย่าได้หมังมองเศร้าชราการยันยอนเด้อแม่เด้อสุขทั้งใจก็จะได้ เดือดร้อนมองเศร้าเก่าลาสุขทั้งกายอย่าได้อิดเมื่อยลาลำบากการงานมีลูกหลานคอยดูแลซอยการนองงานบ้านสนุกกินสนุกท่านสนุกล้ำสนุกฟอนสนุกนอนสนุกนั่งเด้อแม่เด้อเจ้าอยากได้หยังให้พวกเจ้านั่นได้สมดามปรารถนาสาธุเด้องวดหน้าให้เจ้าถือร่างบ้านหวยให้เจ้ารวยนำกันคู่สุคนเด้อเจ้าฝันย้ำใดก็ให้เขาทั้งสามโตทั้งหกโตคือสิโก เจ้าบ่คอย ให้มีเงินหลายหลายแต่งเอาสาวเด้อสำน้อยแต่งเอาสาวเด้อสำน้อยแต่งเอาสาวเด้อสำน้อยไปนอนละสอน บาเหตุเมียแน่เด้อลุงโอ้ ยน้อ โอ้ยโอ้ยละนาม เอายาวบัดนี้อาจารย์มาแค้น เมืองไทยยุค 4.0 เมืองไทยยุค 4.0 รัฐธรรมนูญกำหนดสดใสเราต่างก็เป็นคนไทยเราต่างก็เป็นคนไทยสามัคคีกันไว้สุดแสนประเสริฐเรารักบ้านเกิดรักบ้านรักเมืองขอเชิญพี่น้องเข้ามาขอเชิญพี่น้องเรามาศาสตร์พระราชาประทานให้รุ่งเรืองปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง70 ล้านเสียงนำมาปฏิบัติก็เพื่อขจัดปัญหาความยากจนถูกคนน้อมนำมาใส่ถูกคนน้อมนำมาใส่พออกพอใจให้ดีขึ้นเหมือนเก่าประเพณีอีสานเก่าเบาจะใจหอนแน่นก้อนไฟ เหตุไปให้ทำไปยาขาด เหตุไปให้ทำไปยาขานหูจักพอประมาณละทำงานการก่อบ่กินเกินใดบ่ใส่เกินมีความสุขกระดอบ่เป็นนี่ให้ทุกใจดอกนะนี่นะคนไทยนี่นะ นั่นนะคนไทยนี่นะขอเชิญท่านมาเที่ยวสารคามเด้อ พุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรมผ้าไหมล้ำเลอค่าตักกศิลานครสิพาพี่น้องไปเที่ยวเมืองสารคามเมื่อเนี่ยพี่น้อง ขอเชิญพี่น้องชาวไทยขอเชิญพี่น้องชาวไทยขอเชิญท่านไปเที่ยวสารคามลำชีเลี้ยวรถโคตรงามลำชีเลี้ยวรถโคตรงามเมืองสารคามมีรถยนต์บินผ่านเมืองสารคามมีเครื่องบินบินผ่านสะดืออีสานคือสารคามกาบพระกันทรวิชัยศูนย์รวมน้ำใจใกล้ชิดติดตามเจ้าพ่อหลักเมืองสารคามเจ้าพ่อหลักเมืองสารคามเรื่องเชื่อเรือน้ำศักดิ์สิทธิ์ฤทธาขจัดโลคาและพยันตรายสารคามงามตางามนาสารคามงามตางามนาตะกาศีลารู้กันถูกฝ่ายนักศึกษาละทั้งไกลและไกลไหลเข่าแน่นอังโฮมโอดมละปูป่าหน้านามอุดมละปูป่าหน้านำสาวสาละข้ามกระใจดีเด้อแม่นุ่มสาละข้ามกระใจดีเด้อแม่สมเป็นเมืองละความสุขแท้แท้ไปแหวเยี่ยมแม่นบ่ไก่ดอกหน้านี้นะคนไทยนี่นะ ลานนะคนไทยนี่นะขอเชิญท่านมาเที่ยวสารคามเด้อ
ปาติโทศิลปิน
ขอบคุณครับ
ครับ